ถ้าหน้าตา All New Mitsubishi Triton เป็นแบบนี้ คุณผู้ชมจะชอบหรือไม่ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าคันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้เลยคือเป็น Concept Car ของตัว All New Mitsubishi Triton หรือเรียกกันง่ายๆครับ ก็คือตัว Mitsubishi XRT Concept XRT มาจาก Extremely Robust Triton นั่นเอง คือเนื่องจากคันนี้มันเป็น Concept Car แปลว่าเขายังไม่ได้เป็นรถแบบนี้อย่างเป็นทางการ คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการปรับปรุงจนกระทั่งวันที่เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั่นเอง เหตุผลที่ผมจะพาคุณผู้ชมดูคันนี้แบบรอบคันภายนอกเป็นหลัก คือเผื่อมีจุดไหนที่คุณผู้ชมรู้สึกว่ายังไม่ปัง มีจุดไหนที่อยากให้เปลี่ยน หรือมีจุดไหนที่เราชอบแล้ว หรืออาจจะชอบทั้งคันเลยด้วยซ้ำไป ให้คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูล ไม่แน่นะครับ ทาง Mitsubishi ประเทศไทยอาจจะไปอ่านคอมเมนต์ของเราอาจจะไปศึกษาและไป develop รถเพิ่มเติมนั่นเอง ถ้ามีหลายท่านเห็นด้วยในจุดบางจุดที่อาจจะไม่ชอบหรือว่าอยากให้เปลี่ยนนั่นเองครับสำหรับ All New Mitsubishi Triton จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมครับ ก็คือเดือนที่ 7 เรายังพอมีเวลาอยู่นะครับ อีก 2 3 4 เดือนโดยประมาณนะครับ เพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นให้มุมมองส่วนตัวของแต่ละท่านว่าอยากให้เปลี่ยนจุดไหน อยากให้ปรับจุดไหน เพื่อถ้าเรากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถคันนี้อยู่นั่นเองครับ แต่จุดแรกที่อยากจะให้ดูเลยก็คือตรงกระจังหน้าของคันนี้ครับ ถ้าเราสังเกตตรงกระจังหน้านี้คือมันเป็นรู เหตุผลที่ผมบอกว่ามันเป็นรูนะครับ ก็คือแน่นอนมันจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปล้วนๆเป็นหลักเลยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าล้วนๆ อันนั้นคือตัดไปได้เลยแน่นอนครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องไฮบริด อันนี้ก็ทราบมาเหมือนกันว่าจะเป็นแผนสำหรับปีหน้า คือปีนี้ 2023 ช่วงกรกฎาคมก็จะเป็นเนี่ยแหละ All New Mitsubishi Triton ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปล้วนๆก่อน และในอนาคตก็คืออีก 1 ปีถัดไป ก็จะเป็นในยุคของไฮบริดสำหรับคันนี้เหมือนกัน ก็คือจะมี 2 ทางเลือกที่เราสามารถเลือกได้นั่นเอง แต่แน่นอนว่าการที่เขาสามารถปรับไปเป็นไฮบริดได้ แปลว่าโครงสร้างของเขาจะต้องรองรับไฮบริดแล้วนั่นเองครับ ถ้าเราดูตรงกระจังหน้าตรงนี้สำหรับผมนะ ผมว่าสวยอยู่นะ คือถ้าเราดูคือเนื่องจากสติกเกอร์มันก็ล้อมคันหมดเลยเนาะ บางทีมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ว่าอะไรมันคืออะไร แต่ถ้าเราดูแค่แบบเป็นสัดส่วนและกันเริ่มจากองค์ประกอบส่วนตรงเนี้ย คือนี่คือผมแรกมุมมองของผมนะ และถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเหมือนกัน หรือว่าเห็นต่างชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็คือทรงตัวเนี้ยผมว่ามันโอเคมากเลยนะ โดยเฉพาะโลโก้ Mitsubishi อยู่ตรงเนี้ย โทนโดยรวมผมว่าโอเคเลย แต่นี่ก็ต้องพิจารณากันด้วยว่าเนื่องจากอันเนี้ยมันเป็นสติกเกอร์ เป็นโทนสีดำเขียวนะครับ เขียวแบบเข้มๆนิดนึง ไม่แน่ใจว่าในภาพมันเป็นแบบไหน มันอาจจะดูโทนแบบมืดๆไปเลย แต่นี่คือสีดำเขียวนะครับ มันอาจจะแบบดูภาพรวมไม่ค่อยได้ชัดสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นคันจริง หรือว่าได้เห็นสีเป็นตัวอย่างแบบสีขาวๆล้วนๆ หรือว่าสีดำล้วนๆนั่นเอง แต่ถ้าดูตรงเนี้ยผมชอบครับ แล้วก็นี่เห็นแผ่นตรงนี้ป่ะเนี่ยคือเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ก็คือบ่งบอกว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัย เชื่อว่าเยอะและครบอยู่พอสมควรเลย ถ้าเราเปรียบเทียบรถ Mitsubishi ในตัวก่อนๆไม่ใช่ Triton นะ ไม่ว่าจะเป็น Xpander Outlander เป็นต้นนะ คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยอาจจะไม่ได้เยอะมากนัก แต่เนี่ยรับประกันได้เลยว่าเยอะครับ เพราะถ้าดูตรงนี้นะ รวมถึงข้างบนตรงนั้น มันมีพวกกล้องมีพวกเซ็นเซอร์บ่งบอกได้เลยว่าครบ และที่สำคัญนี่ เห็นไหมครับ กล้อง 360 องศานะครับคันนี้มีกล้อง 360 องศาให้ด้วยเอาสิ กล้องด้านหน้าก็มีให้ อันนี้คือเราแค่เจาะเรื่องสเปคก่อนละกันเนาะ และพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ ถ้าให้ดูณตอนนี้นะ มีอยู่ประมาณ 4 จุดนะ ด้านหน้าตรงนี้ 2 ด้านข้างมีไหม ด้านข้างอาจจะไม่มี ตรงนี้ไม่ได้มีเพิ่มเติม แต่มีแค่ตรงนี้อยู่แล้ว แต่ถ้ารวมพวกแพดเซ็นเซอร์แพดตรงนี้ รวมถึงตรงกระจกตรงนั้นก็ถือว่าครบอยู่พอสมควรแล้วนะ อันเนี้ยถือว่าโอเคเลย และดูฝากระโปรงกระจังกันชนโดยรวมเนี่ยถือว่า ใหญ่มากๆเลยนะ ดูแกร่งอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเราสังเกตด้านข้างตรงเนี้ยคือมันมีอย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยว่ามันเป็น full package มาแล้วหรือเปล่าสำหรับคันนี้ ถ้าเราดูตรงบาร์ตรงล้อ ตรงบันไดเป็นต้น คือพวกเนี้ยมันดูเหมือนว่ามันเป็นตัวแต่งหรือว่าชุดแต่งที่มี accessory ใส่เข้ามาครบหมดแล้ว อันนี้ก็คือต้องพิจารณากันอีกทีว่าอันเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่เป็น concept car เนี้ยมันเป็นแบบ full option อยู่หรือไม่ นะครับ แต่ถ้าถามมุมมองของผมเลยถ้าเห็นแบบจะๆแบบนี้เลยนะ ผมรู้สึกชอบ ที่ผมชอบคือตรงล้อตรงยาง มันดูแกร่งและมันดูดุดันมากๆเลยนะ เนี่ยใช้ได้เลยนะ แต่นี่ก็คือต้องรออีกทีถ้าเราชอบยางแบบนี้ คอมเมนต์มาเลยนะ จะได้แบบชอบแบบนี้เขาจะได้อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนหรือว่า downgrade หรือว่าลดเลเวลนั่นเอง เพราะบอกตรงๆเลยว่า Mitsubishi Triton ใครต่อใครก็คือตั้งเป้าแล้วก็รอคอยสำหรับกระบะคันนี้เยอะมากๆเลยครับ ผมเชื่อว่าคันนี้อลังการงานสร้างแน่ๆ อันนี้ผมก็จะย้ำอยู่เรื่อยๆว่าถ้ามีจุดไหนที่คุณผู้ชมไม่ชอบให้คอมเมนต์มานะครับ และดูตรงบันไดนี้ สวยนะ สวยเลย นะครับ มันไม่ได้เป็นบันไดแบบเรียบๆด้วยนะ ไม่ได้เป็นแบบแผ่นนะ นี่มันมีโค้งอยู่ตรงนี้ด้วย และก็มีคำว่า Mitsubishi อยู่ตรงนี้ ดีไซน์โดยรวมโอเคนะ ผมชอบนะ อันนี้เดี๋ยวต้องลองใช้งานกันอีกทีนะ เพราะว่าถ้าเราเหยียบขึ้นมาตรงนี้จริงๆอ่ะ บางทีมันอาจจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ แต่จากที่ผมเห็น first impression โอเค แล้วก็ แกร่งมาก แกร่งมาก Keyless entry มีให้ด้านหน้าแน่นอนเห็นจากจุดตรงนี้ ตรงนี้มีกล้องด้านข้างให้ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าคันนี้มีกล้อง 360 องศาแน่นอน ด้านข้างตรงนี้ก็มีให้ Blind Spot ก็มีให้ สุดยอดสุดยอดนี่เห็นนะผมบอกแล้วเรื่องระบบความปลอดภัยอันนี้ครบครับ แต่ตรงบาร์ตรงนี้จะไม่ได้มีอะไรนะ รู้สึกถ้าดูจากตรงนี้นะณตอนนี้คือไม่ได้มีบาร์อะไรตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบพวกกระบะปกติมันก็จะมีให้นั่นเองครับ แต่นี่บาร์นี้สวย มีคำว่า Mitsubishi ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็น accessory เสริมหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าอยากให้มาแบบ full package เลยโดยที่ไม่ต้องแบบ ซื้อเพิ่มก็คอมเมนต์มานะครับ แบบเผื่อตัวท็อปมีอันนี้มาให้เลยโดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนั่นเอง ผมว่ามันก็คุ้มค่าอยู่เหมือนกันครับ คือใจจริงอ่ะส่วนตัวของผมอ่ะคืออยากให้ Mitsubishi เข้ามาแบบอลังการงานสร้างในครั้งเดียวเลย คือเขาจะเปิดตัวแบบ World Premiere นะครับในช่วงกรกฎาคมนี้ ถ้าเขาเปิดตัวมาแบบป้างอย่างเงี้ยแบบอลังการงานสร้างไปเลยอ่ะแล้วแบบ คือมันจะได้ first impression และความรู้สึกที่ดีมากๆเลยอ่ะแต่ถ้าคุณลองเปรียบเทียบนะ สมมติแบบเปิดตัวมาอาจจะไม่ได้ปังมากนะ แต่พอมา minor change แล้วมันดีอ่ะบางทีมันอาจจะเสียความรู้สึกไปบ้างแล้วอะไรแบบเนี้ย ผมก็คิดว่าถ้ามาทีเดียวปึ้งไปเลยอ่ะมันจะรู้สึกแบบ ประทับใจมากๆเลยครับ พอมาถึงด้านท้ายนะ อยากจะให้สังเกตตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้เลยคือบอกเลยว่าสวยมากครับ ดูมีคุณภาพมากๆเลย และก็มีกล้องด้านหลังให้ และถ้าคุณมาดูนะครับ ตรงนี้คือตรงเนี้ยมันเป็นปกติทั่วไปแหละ แต่มีจุดตรงไหนที่อยากให้เปลี่ยนอยากให้ปรับก็คอมเมนต์มานะครับ แต่ตรงนี้ก็คือปกติทั่วไป เบรกดวงที่ 3 นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงนี้ ไฟท้ายอยู่ตรงนี้โดยปกติอยู่แล้ว แต่เขาครอบไว้หมดเลย แต่ถ้าเราดูทรงแบบนี้ก็มันก็ปกติแหละนะ แต่ถ้าอยากให้เปลี่ยนก็อย่างที่ผมบอกคอมเมนต์มานะครับ ข้างล่างนี้อยากให้สังเกตอย่างหนึ่งครับ แต่นี่ก็คือขอย้ำว่ามันเป็น concept car นะครับ สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ก็คือตรงท่อไอเสียครับ มันทิ่มลงไปอยู่อย่างนั้นนะ อยู่ข้างในนั้นเลยนะครับ บางทีหรือว่าปกติแล้วก็มักจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตแล้วกัน ไม่แน่ครับในอนาคตอาจจะ ยืดออกมานะครับ และนี่ก็คือเหมือนตรงที่ล่างนะครับ ตรงนี้เลย โอเค มาดูตรงนี้กันต่อครับ อีกนิดนึงอยากให้สังเกตพวก detail ต่างๆ เพราะบางทีเวลาเราดูแค่จุดหนึ่งหรือว่าแค่ครั้งเดียวอ่ะ บางทีมันอาจจะได้ความรู้สึกอย่างหนึ่งแต่พอดูแบบเป็นจริงเป็นจัง ดูแบบ 360 องศาแล้วถึงแม้มันจะเหมือนกันก็ตาม เราอาจจะได้มุมมองที่แตกต่างก็ได้ อย่างเช่นตรงนี้ ที่ผมบอกว่ามันเป็นคำว่า Mitsubishi อ่ะคือมันไม่ได้เป็นสติกเกอร์แปะนะ มันเป็นรูเจาะอย่างนี้เลยนะ ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะตรงบาร์ที่เป็นแบบนี้มันจะเป็น accessory เสริมหรือว่า option เสริมที่คุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม ถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผม ถ้าเนี่ยอยู่ในสเปคแบบตัวท็อปและตัวรองท็อปยกตัวอย่างเป็นต้นนะ มันจะรู้สึกปังมากๆเลยถ้าเป็นแบบนั้นนะ คือมันรู้สึกว่าแบบมันคุ้มอ่ะเอาง่ายๆเลย แล้วก็อีกอย่างก็คือตัวยางหรือว่าตัวล้อด้วยนะครับ ยางอะโอเค อันนั้นว่ากันไป แต่ตัวล้อครับ ถ้าเราดูจริงๆอ่ะคือสำหรับผมอ่ะตัวยางเนี่ยมันโดดเด่นมาก มันทำให้แบบดูดุดันมากเลย และเราอาจจะบางทีลืมหรือว่าอาจจะไม่ได้สนใจตรงตัวล้อมากนักสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าคุณดูตัวล้อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูแบบดุดันเร้าใจสักทีเดียว มันอาจจะดูแบบเรียกว่าไง ไม่ใช่เรียบๆอ่ะดูแบบพรีเมียมด้วยซ้ำไปนะ อันนี้ก็คือต้องว่ากันไปอีกที อยากให้เป็นแบบไหนก็คอมเมนต์มานะครับ หรือว่าอยากให้มันเป็นตามภาพที่ render มาเลยก็ได้ครับ แต่โดยปกติแล้วถ้าเราพูดถึงภาพรถที่ render ออกมา มันมักจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ แต่ก็ลองคอมเมนต์ดูครับเผื่อทาง Mitsubishi เห็น อย่างที่ผมบอกไว้แล้วก็ลองปรับกันดูนั่นเอง และสุดท้ายครับก็คือข้างบนตรงนี้ที่เป็นระบายอากาศนะครับ เวลาเราลุยออฟโรดคือโดยปกติแล้วเราก็จะไม่เห็นตรงนี้นะ ในกระบะทั่วๆไปเว้นแต่เราแต่งหรือว่าเราเสริมเข้าไปนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมขอย้ำแล้วกันหรือว่าสรุปสั้นๆเลยแล้วกันก็คือโดยรวมแล้วที่เราเห็นจุดพวกนี้ คือมันเป็นแค่ concept car หรือว่ามาจาก XRT concept นะครับ ก็คือเป็น extremely robust Triton นั่นเองครับ คือถ้าเราพูดถึงภาพโดยรวมแล้วเราดูบางจุดแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นการใส่แบบ full package มาเลย รวมพวก accessory ต่างๆ แล้ว ถ้าเราไม่ได้รวม accessory บางทีสเปคหรือว่าหน้าตาพวกนี้มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ สุดท้ายครับ ย้ำครั้งสุดท้ายแล้วครับ ก่อนที่จะจบกันไปในวันนี้นะครับ ก็คือว่าคุณผู้ชมชอบหน้าตาตัว All New Mitsubishi Triton แบบนี้หรือเปล่า อยากให้เปลี่ยนตรงไหน อยากให้เสริมอะไร หรือว่าชอบแบบ 100%เลยเป็นแบบนี้เปิดตัวซื้อแน่นอนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ คันนี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงกรกฎาคมนะครับ เป็นแบบ World Premiere เลย ไม่ต้องกลัวครับว่าเราจะเปิดช้า รับประกันได้เลยว่าสดใหม่อย่างแน่นอนครับ และถ้าเป็นไฮบริดก็คือต้องรอปีหน้านะครับ ปี 2024 หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ